วิธีลดฝ้ากระ สีผิวไม่สม่ำเสมอให้จางลงอย่างรวดเร็วด้วยวิธีธรรมชาติ ฝ้ากระส่วนใหญ่นั้นเกิดจากรังสี UV และความไม่สมดุลของฮอร์โมน การนวดกระตุ้นเส้นเลือดฝอยใต้ตา สามารถปรับสมดุลฮอร์โมนและช่วยให้ฝ้ากระจางลงได้ การนวดนี้ควรทำร่วมกับการทาผลิตภัณฑ์ whitening หรือเซรั่มลดฝ้ากระ จะทำให้ฝ้ากระจางลงได้อย่างรวดเร็วขึ้น เริ่มจากล้างมือของคุณให้สะอาดก่อน มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 วางมือคล่อมที่หูและนวดขึ้นลง 10 วินาที เพื่อคลายกล้ามเนื้อและกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองให้ขับของเสียออกได้ดีขึ้น ดึงใบหูออกด้านข้าง 10 วินาที วางมือที่ขมับลูบลงลำคอ 5 ครั้ง ขั้นตอนที่ 2 หยดเซรั่มบริเวณที่เกิดฝ้ากระ ใช้ปลายนิ้วแตะเบาๆที่ผิวให้ทั่ว ใช้ปลายนิ้วกดกระบอกตาล่างเบาๆ จากหัวตาไปถึงขมับ 3 รอบ จะช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมน บีบผิวบริเวณที่เกิดฝ้ากระ จากด้านในออกด้านนอกและย้อนกลับ ทำ 2 รอบ ใช้ปลายนิ้วไล้จากผิวแก้มข้างจมูกออกไปด้านข้างเบาๆ 5 ครั้ง และลูบลงลำคอ 5 ครั้ง เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละ 1-2 ครั้งนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ